พ่อค้าและแม่ขายหลายๆคนคงชอบซุ้มสีดำในวันนี้ทาง One Shop ขอแนะนำซุ้มเมทัลชีทสีดำตัวนี้เลยค่ะ ซุ้มตัวนี้ทำมาจากแผ่นเมทัลชีทรอนเล็กตัวโครงเหล็กของเราได้พ่นสีดำและนอกจากนั้นตัวหน้าต่างของเราสามารถเปิดออกได้สามด้านและตัวหน้าต่างของเรามีเหล็กค้ำให้ด้วยเปิดได้สามทางรับรองอากาศถ่ายเทสุดๆเอาอกเอาใจคนมีงบน้อยหรืองบจำกัดต้องตัวนี้เลยค่ะแอดขอแนะนำและนอกจากนั้นตัวบาร์ของซุ้มเรายังทำมาจากแผ่นเมทัลชีทเหมือนกับตัวซุ้มรับรองเรื่องความแข็งแรงไว้ใจ One Shop ได้เลยส่วนหลังคาเรายังติดฉนวนกันความร้อนให้อีกดวงไฟเราเป็นดวงไฟหลอด แอล อี ดี ตัวประตูของเราจะอยู่ทางด้านหลังใครได้ไปรับรองติดใจมากเพราะว่าคุณภาพที่ดีและราคาที่ถูกหากใครอยากเห็นรูปภาพทางเราก็มีให้นี่ค่ะปึ้งแล้วก็มีค่ะปึ้งแล้วก็มีค่ะปึ้งและหากท่านใดสนใจซุ้มที่มีคุณภาพดีและราคาถูกต้องที่นี่ค่ะถูกและดีตรงที่ One Shop